สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิป วิดีโอนี้อยู่นะครับ กับคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาเทรดกันคืนนี้นะครับกับ IQ Option นะครับ ในเทคนิค SMA สาม และ SMA ห้า ในรูปแบบต่างๆนะครับ อัตราการจ่ายคืนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเทรดในรูปแบบแท่งเทียนหนึ่งนาทีนะครับ ใช้ระบบ ใช้มือถือในการเทรดนะครับ มือถือผมเป็นระบบ Android นะครับ เพื่อนๆที่ใช้ระบบ Android อยู่นะครับ ก็ดูเทคนิคดูวิธีการในการเข้าออเดอร์ของผมได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS อยู่นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ในการเข้าออเดอร์ได้สำหรับการเทรดในรูปแบบมือถือนะครับ คืนนี้นะครับ มาดูคู่เงินคู่แรกกันนะครับ คืนนี้ มีคู่เงินคู่ไหนเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ น่าจะไม่ทันนะครับ ของคู่เงินคู่นี้ตัดผ่านไปก่อนนะครับ คู่นี้ โอเค ตัดผ่านไปก่อนนะครับ น่าจะไม่ทัน เข้าออเดอร์ไม่ทัน มาดูคู่เงินตัวอื่นก่อนนะครับสำหรับ ออเดอร์แรกคืนนี้ ขอสามออเดอร์นะครับ สามออเดอร์นะ คิดว่า โอเคนะครับ รออีก ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ มาดูกันว่า ออเดอร์แรกคืนนี้จะผ่านไหมนะครับ อยู่ในรูปแบบ SMA สาม ตัด SMA ห้า นะครับ ในเทรนขาลงนะครับ รออีก สิบ วินาทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับออเดอร์แรกคืนนี้ นะครับ ชนะนะครับ win นะครับ มาดูการเข้าออเดอร์กันนะครับ โดยแท่งแรกเป็นแท่งสีแดงนะครับ แท่งสีแดงตัดผ่านเส้น ทั้งสองเส้นนะครับ SMA สาม และ SMA ห้า นะครับ แล้วก็ ให้เส้น SMA ห้า ตัดกับ เส้น SMA สาม นะครับ ชัดเจนนะครับ มาดูแท่งที่สองต้องอยู่ใต้เส้นนะครับใต้เส้น SMA สาม นะครับ แล้วก็มาออกมาเข้าออเดอร์นะครับ ในจุดที่ได้เปรียบนะครับ เอาที่ใกล้เส้น SMA สาม ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ มีโอกาสชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ในรูปแบบ SMA สาม ตัด SMA ห้า ขาลงนะครับสำหรับออเดอร์แรกคืนนี้ก็ ชนะไป win ไปนะครับ มาดูออเดอร์ที่สอง คืนนี้นะครับ ออเดอร์ที่สอง ตัวนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ ออเดอร์ที่สองคืนนี้ ออเดอร์ที่สองมาดูคู่เงิน คู่นี้นะครับ ยู เอส ดี ไอ เอ็น อาร์ ยู ไอ นะครับ ดูแท่งนี้ให้เขาจบก่อนนะครับ เขาจะจบในรูปแบบไหน โอเค เดี๋ยวเข้าเข้าออเดอร์ก่อนนะครับ รู้สึกว่าไม่น่าจะผ่านนะออเดอร์ที่สองนะครับ แรง เขามีแรงซื้อ มากกว่าแรงขายนะครับ คิดว่า ไม้นี้ ออเดอร์นี้น่าจะน่าจะ แพ้นะครับ โอเคมาดูออเดอร์ที่สามกันนะครับ แก้มือออเดอร์นี้ ถ้าเขาลงอีกจะผมจะกด ถ้าเขาย่อตัวลงนะครับผมจะกด เพิ่มไม้นะครับ ถ้าหลังจาก สามสิบ วินาทีสุดท้ายจะกดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับรออีก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ดูสิว่าจะแก้ตัวในออเดอร์ที่สามได้ไหมนะครับ เขากลับตัวขึ้นนะครับมีแรงขายเพิ่มขึ้น นะครับ นะครับรออีก สี่ วินาทีนะครับจะรอดไหมสำหรับออเดอร์ที่สาม โอเคนะครับแก้มือสำเร็จนะครับออเดอร์ที่สาม นะครับ ถือว่า ชนะนะครับ win นะครับมาดูกันนะครับ ในรูปแบบเขียว กับตัวเป็นเขียวขึ้นกินนะครับ โดยแท่งสีเขียวตัดผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ สาม และ เอส เอ็ม เอ ห้า ชัดเจนนะครับ มาดูย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งเป็นแท่งสีแดงนะครับต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับ เข้าออเดอร์ในจุดที่ได้เปรียบนะครับเอาที่ใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ สาม ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ มีโอกาสที่ชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ออเดอร์ที่สามนี้แก้มือสำเร็จนะครับชนะไป win ไปนะครับมาดูออเดอร์สุดท้ายคืนนี้นะครับ ขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับคืนนี้ ออเดอร์สุดท้าย จะได้ไหมนะครับคืนนี้ ออเดอร์สุดท้ายคืนนี้นะครับ มาดูคู่เงินคู่นี้นะครับ อี ยู อาร์ จี บี พี อี จี นะครับถ้าจบในรูปแบบนี้ผมจะกดลงนะครับรอให้เขาจบแท่งนี้ไปก่อน โอเคนะครับ รออีก ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ สลับคู่เงินคู่สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ ในรูปแบบแดงกลืนกินนะครับ จะรอดไหมนะครับ คืนนี้ เข้าเงื่อนไขนะครับทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะรอดไม่รอด รอดูอีก สิบ วินาทีนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าชนะนะครับ win นะครับสำหรับออเดอร์ ที่สี่ออเดอร์สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ มาดูการเข้าออเดอร์กันนะครับ ว่าเข้ายังไงนะครับ โดยแท่งสีแดงนะครับ ตัดผ่านเส้น SMA สาม แล้วก็ SMA ห้า ชัดเจนนะครับ มองย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับ มาออกออเดอร์ใน แท่งที่สองนะครับ เอาที่ จุดที่ได้เปรียบนะครับ หรือปลายไส้ใกล้เส้น SMA สาม ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ ออเดอร์นี้มีโอกาสที่ชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับออเดอร์สุดท้ายออเดอร์ที่สี่นะครับ ก็ ชนะไปนะครับ win ไปสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรด ในรูปแบบต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชม อีกครั้งนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปวิดีโอ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโอกาสต่อไปสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ